เหรอพี่น้อง พี่น้องป้องปายเห็นข่อยบ่ <laughs> วันนี้สิพามาดูหิมะ หิมะปลิวว่อนๆเลย โอ้ย พี่น้องข่อยอุตส่าห์สิมาไล่พวกเจ้าได้เบิ่งหิมะปลิว หิมะมันลง มันไปบ่ล่ะ
Inden vi
<laughs> หนาวหนาวหนาวข่อยสิไล่พวกเจ้าได้เห็นเนาะข่อยสิไล่ให้พวกเจ้าได้เห็นพี่น้อง ข่อยสิไล่พวกเจ้าได้เห็นสดๆเลยหิมะตกนะเห็นนะ อันลูกข่อยเพิ่นไปเล่น อันนี้คือแบบว่า ให้เบิ่งบรรยากาศสดๆร้อนๆเลยพี่น้องนี่โดยคลิปที่บ่ต้องตัดต่อเด้อเอาสดๆเลย เอาสดๆเลย <laughs> ข่อยหนาว
Jeg åbner det lige
Nej, kom. Nu kommer du
นี่คือบรรยากาศให้ดู ตึดๆๆๆๆๆๆอาฟ้า ตึดๆๆๆหนาวพี่น้องบ่มีผู้ใดมาติ บ่ทันมีผู้ใดเข้ามาแม่นบ่เดี๋ยวข่อยให้เบิ่งก่อนเด้อจัก10นาทีเด้อ
Det går 48, så det går 2 dage inden
ไหนล่ะ
Vi har prøvet, men der gik også 2 dage, så i morgen må jeg se den.
อัน เมื่อกี้นะหิมะตกอย่างแฮงเลยพี่น้องพอข่อยสิเปิดไลฟ์หิมะหาย <laughs> ข่อยสิให้พวกเจ้าได้เห็นบรรยากาศที่ว่าหิมะตกน่ะนะ
Kom lige hen med den.
เฮ็ดจั่งใดล่ะพวกเจ้าถึงจะได้เห็นนำข่อยเด้อเด้อแป๊บหนึ่งเด้อข่อยปรับกล้องขึ้นก่อน อ่ะพวกเจ้าสิได้เห็นบรรยากาศหิมะตก สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่เกียง พี่เกียง สิพามาเบิ่งอันหิมะตกกันนะ <laughs> หิมะมันหนีข่อยไปแล้ว <laughs> เมื่อกี้นะ <laughs> เห็นแต่หัวข่อยเด้อข่อยอยากให้เห็นบรรยากาศแบบสดๆจั่งซี้นะ มันไปล่ะ เมื่อกี้ตกอย่างแฮงเลยผู้สิมาอุตส่าห์สิมาไลฟ์ให้เบิ่งบรรยากาศดีแม่นๆบรรยากาศดีอยู่แต่ว่ามันหนาวนะข่อยลืมใส่เสื้อแขนยาวข่อยใส่แต่เสื้อแขนสั้น ไปเบิดแล้วค่ะพี่น้องหิมะ
Jeg vil ikke dem her.
อัน คุณปาน <laughs> เฮ้ยแม่นบ่ <laughs> อยู่นี่ข่อยอยู่นี่ มันไปเบิดแล้วหิมะนั่น มันตกแบบว่าเมื่อกี้มันตกเป็นเกล็ดลงมาเลยจั่งซี้น่ะ ว่าสิมาไลฟ์ให้เบิ่งแบบว่าจัก10นาทีจั่งซี้น่ะ ไปจ้อย ไปจ้อย เจ้าก็ไปจ้อยพ่อใหญ่เกียง <laughs> คุณเกียงขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเดี๋ยวข้อยสิตามไปหาเด้อ
Den ser fed ud. Jeg elsker sådan ting.
อันคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้ข้อยแหน่เดี๋ยวข้อยสิตามไปหาเจ้าเด้อ
Og nuttet den ser faktisk rigtig nuttet ud.
โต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 หนาวพี่น้อง เอาข้อยสิตั้งไว้นี่ให้พวกเจ้าได้เบิ่งจักคราวเด้อ เอาทางพุ่นดีกว่าอะ อ่ะให้ได้เบิ่งบรรยากาศ เห็นบ่ลมแฮงเบอร์ๆโอ๊ยหนาวเข้าบ้านแป๊บนึง เห็นบ่มันหยุดแล้ว เสียดายมากเลยอะ เสียดายมากเลยค่ะ ผู้ใดอยู่กะ ข้อยอุตส่าห์จะให้พวกเจ้าได้เบิ่งสดๆนั่นนะ สดๆร้อนๆนั่นนะ แต่ตอนนี้ก็คือ เห็นข่อยไปก่อน <laughs> หน้าสดบ่ได้แต่งหน้าพี่น้อง ต้องแต่งหน้าก่อนแม่ก่อนออกกล้องเนาะ อุตส่าห์สิไลฟ์ให้พวกเจ้าได้เบิ่ง
Så det
เอ้ยเนาะไลฟ์นี่ ไลฟ์นี้ สวัสดีค่ะ พี่อัน พี่อิหยัง <laughs> จำชื่อเจ้าบ่ได้ ดีใจนำเด้อเจ้าผ่านแล้ว <laughs> ข่อยมาไลฟ์เล่นๆซื่อๆดอกอ้ายข่อยมาไลฟ์อัน ข่อยพี่ทองใบ โอ้ยข่อยมาไลฟ์ให้เห็นหิมะสดๆนั่น <laughs> เมื่อกี้มันตกอย่างแฮงแล้วมันหยุดล่ะ กูอันอุตส่าห์สิไลฟ์ให้เห็นนั่นจักหน่อยแหม
Mor, jeg tager din tyggegummi, for du tager den ikke alligevel.
Jeg skal nok have, skat.
Jeg tager.
ข่อยให้เบิ่งมุมบ้านข่อยก่อนก็ได้เอานี่
Mor, jeg tager den, for du.
เดี๋ยว ข่อยมาเอาเด้อประมาณ5 นาทีพี่น้อง
Du tager den ikke af din svære.
Nu i stedet for det der.
มาแล้วพี่น้องว่างหันข่อยหนีหิมะข่อยหนีความหนาว
Så skal tatovere en lille.
<laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่ท่องใบ <laughs> พี่เกียงคุณเกียง อันข่อยอยู่นี่ข่อยบ่อยากออกกล้องเพราะว่าข่อยบ่ได้แต่งหน้าหน้าสด <laughs> พาเบิ่งหิมะ เอาให้เบิ่งจัก10 นาทีเนาะ อันไลฟ์นี่บ่มีหยังดอกไลฟ์นี่ข่อยเปิดข่อยว่าสิให้พวกเจ้ามาเบิ่งหิมะแหมโอ้ยหิมะก็ไปให้จากข่อยเออมันปลิวเข้าบ้านพี่น้อง
Men jeg vil gerne gøre sådan her.
วู้ ข่อยเล่นหิมะให้พวกเจ้าเห็นก็ได้นี่ข่อยเล่นอยู่นอกซ่านข่อยนี่ล่ะ
Den her bobler.
วู้เดี๋ยวเขาสิด่าข่อยได้เนี่ย
Den skriver alt det her, og så skriver den boblerne.
เดี๋ยวข่อยหนาวแป๊บนึงข่อยมา ข่อยโยนหิมะให้พวกเจ้าแล้วข่อยก็แล่นหนี <laughs> ข่อยโยนหิมะให้พวกเจ้าเบิ่งข่อยก็แล่นหนีข่อยบ่ได้ใส่เสื้อออกมาข้างนอก <laughs> ข่อยหนาว <laughs> ข่อยอยากให้พวกเจ้าได้เห็นหิมะสดๆเลยนะ ข่อยสิให้เบิ่งอันนี้พื้นที่ว่า
Ej, se så på lukket den dør. Det er koldt.
เออเดี๋ยวพาไป เดี๋ยวค่อยให้อัน ทางบ้านเพิ่นได้เบิ่งหิมะก่อนไหม
Kan man altid få tyggegummi ind i skraldet?
แป๊บนึงมา
Men hvis man laver en fejl,
อัน จบแล้วส่ำนี้ล่ะ <laughs> มันหนาวข้างนอก <laughs> ไปแล้วเข้าไปเบิดๆแล้วพี่น้อง
jeg
เดี๋ยวค่อยมาแป๊บนึงเด้อ
bare jeg ikke laver.
โอเคพี่น้องไล่นี่ก็จบส่ำนี้ละเด้อมาไล่ให้เบิ่งซื่อๆ ข่อยมาไล่อัน
Men far, nu må jeg
หน้าสด <laughs> ข่อยสิบอกว่าข่อยบ่ทันได้ลงคลิปตัดผมข่อยมาให้พวกเจ้าเปิดโตให้พวกเจ้าได้เห็นแล้ว <laughs> มันเป็นหยังเห็นซื่อๆเนาะไล่นี่เนาะ
Det er fra graffiti. Graffiti, det er det, man tegner ud på huset.
ข่อยบ่ทันได้ลงคลิปตัดผม Hi Hello hello how are you? <laughs> I'm going ฮะอันภาษาอังกฤษเขาเอิ้นหยังไงพ่อใหญ่เขา
I'm going now.
I'm going now. Thank you for the watching my
Thank you for watching my channel.
Thank you for watching my channel. ว่าเมีย
Bye bye.
Yes, so I am just go now. Hi hi.
No, bye bye.
Bye bye. Thank you for watching. นะ I am <laughs> looking and him sunny <laughs> snow <laughs> ไอ้ฟ้า แม่บอกอย่างนี้พี่น้องได้น้ำแดงมาคือสิแซ่บแล้วนี่ ตะกร้าเก็บเห็ดข่อยพี่น้องข่อยลืมเก็บเขาข้างใน อันมันขึ้นเสื้อลากข่อยก็เลยวางไว้ข้างนอกหิมะตกใส่ตะกร้าเห็ดข่อย <laughs> ไลฟ์นี้ไม่มีอะไรมาก แค่อยากบอกว่ามันหนาว <laughs> ข่อยบ่ได้ใส่เสื้อข่อยเปิดหน้าต่างไว้ สามีกับลูกก็หายอยู่ แต่ว่าข่อยขอจักกัน อันไลฟ์นี่10 นาทีก็พอจั่งซี้นะ <laughs> ข่อยบ่ทันได้ลงคลิปตัดผมพี่น้องข่อยโชว์พวกเจ้าแล้ว ผมสวยบ่ I am คลิปอันคอร์สฮอแอฟฟ้าพูดไงวะแอฟฟ้าพูดไง I am คิดฮอ
I'm having men det er svært far.
I'm having a keep the hall ลูกสาวมันสิบอกอหย่างเด้อ อันบ่ทันได้ลงคลิปตัดผมพี่น้องโชว์เหรอ เดี๋ยวลูกสาวสิเว้าภาษาแดนภาษาอังกฤษฮะ
Det betyder, I have cut my hair. Look, aren't it beautiful?
I have cut my hair. I am so beautiful.
No, and I'm beautiful.
Now I'm beautiful. <laughs> ลูกสาวบอกให้ฟังพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้วเด้อคลิปนี้ไปแล้วซ้ำนี่ละมาแบบว่า มันหนาวข่อยบ่ไหวแล้วตัวเบิ่งมือข่อยพี่น้อง bye bye hi hi everybody ปิดจังไดล่ะฮึลืมแม่วิธีไล่น่ะ เป็นได้ล่ะI'm